แฮ่ สวัสดีครับ นี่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 โตมา มาเสนอ แกงส้มครับผมแกงส้มภาษาคนใต้แกงส้มถ้าว่าภาคกลางก็ว่าแกงเหลืองเนาะ นี่นี่นี่เลย เราใช้ เราใช้ไอ้นี่เดี๋ยวนะเราใช้เครื่องแกงส้มเดี๋ยวตัวเดียวเราใช้เกลือครับ อ่าใช้เกลือใช้เกลือ ครับผมถึงตัวเดียวเราให้น้ำเดือดนะครับนะถึงกับ อ่านี่เราก็ใช้โตมาเศรษฐีเหมือนเดิมกับหมาเศรษฐี มันประหยัดแก๊สกับผมเพราะว่าแก๊สแพงกับพี่น้องกับผม นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อรอให้น้ำเดือดนะครับเนาะ โอเคครับ อ่านี่พอว่าเดือดแล้วเราก็ต้องใส่หน่อไม้ก่อนครับหน่อไม้ดอง อันนี้เราเราเราเป็นแกงส้มปลาชีนกับปลาชีนปลาเชน่าครับปลาเชน่าแหม นี่ต่อมามาเศรษฐีกับอ่า ตาเกรงผัดลุ่มครับผม นั่นแหละ คนเรามันต้องอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงกับพี่น้องครับนะนั่นแหละนี่ ไอ้นี่น้องใหม่น้องใหม่ก็ทำเองครับนะน้องใหม่ก็คือแบบฮ่าเจ้าเนี่ยครับถึงกะเอามากะ เอามาดองสักผักใส่เกลือใส่อะไรก็มามันเค็มๆเนี่ยมันร้อยๆเปรี้ยวๆนี่ครับ อ่าครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อให้มันเดือดแต่เดี๋ยวก็ใส่ปลานะครับนะ อ่าครับผมอ่าเนี่ยพ่อว่า มันมันมันเดือดแล้วกันตอนนี้ก็ถึงเวลาครับเณรทองจะ เณรทองจะใส่ปลาครับเณรทองจะใส่ปลา เอาครับผมผู้ช่วยใส่ดิอ่าครับผม ทำไมผู้ผู้ช่วยใส่เปล่าเลยผมไม่รู้ใต้ปลือกันกันดิ นี่ยะนี่ซื้อมากี่บาทนะ กี่บาทเดี๋ยวซื้อมา กี่บาทเดี๋ยวผู้ช่วย
ห้าสิบ
ห้าจิบ นี่คนเราอะลงทุนห้าสิบถึงกา อ่าหน่อไม้ห้าเปล่าไม้ฟืนเปล่าก็คือเรื่องเออนูเครื่องแกงก็คือ ก็ซื้อมานะผมผมที่ไม่เป็นเรื่องตรงๆก็ลงทุนหกหกสิบบาทกับผม อ่ากับน้ำ น้ำก็คือว่า น้ำก็ฟรีลาวน้ำก็ฟรีลาว ถึงกับไม้ฟืนก็ฟรี วิธีบ้านๆสไตล์เณรทองกับผม บายใจบายใจ เณรทองเณรทองบายใจบายใจ เณรทองเณรทอง ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับผมครับเนี่ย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 นี่เสร็จแล้วนะครับนี่นะเดี๋ยวก็เราก็เอามาตักขึ้นกินกินกันเลยครับกินกันเลยครับ มีปลามีเอ่อ หน่อไม้ครับนี่ครับนี่ คนตั้มกับนี่แต่ว่าไม่ เขาเขาไม่อยากจะออกสื่อกับผม หนักหนามั่งเลยคุณถือ เออนั่นแหละรวยเลยรวย